อืมลำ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  ว้า วิ ลำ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 อุ้ยสวยอยู่ อืมลำครับจังหวะนี้ เต็มข้อเต็มแข้งครับผมอืมตายไหมเนี่ย ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับผมผมขอฝากรบกวนเพื่อนๆนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับกดไลค์คลิปของผมนะครับผมกดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมเพื่อที่ให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ ช่วงเวลาสปอนเซอร์สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังหาร้านเติมเกมดีๆอยู่วันนี้ผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับผมนั่นก็คือร้าน Mello topup นะครับผมร้านเติมเกมคุณภาพนะครับผมที่ปลอดภัยเติมไวไว้ใจได้นะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะอยากเติมเกม ROV Free Fire พับ จี Genshin หรือแม้กระทั่งเกม League of Legends Wild Rift ก็ได้ทั้งนั้นเลยนะครับผมทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆอยู่ตลอดเลยนะครับผมแถมยังมีโปรโมชั่นของเกม League of Legends Wild Rift ด้วยนะหากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับผมก็อย่าลืมแวะไปอุดหนุนกับทางร้านนะครับผมและอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Kha'Zix Mid OP ด้วยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม ROV กันนะครับผมแล้ววันนี้ผมจะมากด Solo Rank ในเกม ROV กัน ก็จะมาชี้แจงเพื่อนๆนะก็สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะให้ผมทำ gameplay แอล แอล นะก็คืออ่ามือถือของผมอาจจะเล่นไม่ค่อยได้นะไม่รู้มันเป็นอะไรนะผมพยายามอัด gameplay เล่นแล้วมันกระตุกมากเลยนะครับเพื่อนๆแต่ว่ามันก็จะมีบางครั้งที่มันก็พออัดได้นะแต่ว่าอ่าถ้าเกิดอัดได้ผมจะอัดให้ดูนะแต่ว่าตอนนี้ขอมาเล่น ROV ก่อนละกันเพราะว่า ROV มันไม่กระตุกนะครับผม ก็ถ้าเป็น แอล แอล ก็อาจจะทำเป็นคอนเทนต์สอนเล่นไปก่อนนะ ก็ตอนนี้ได้ Hayate นะ ปกติฮายาไม่ค่อยหลุดนะครับผมแต่ว่าวันนี้หลุดนะฮะสองเกมแล้วมาเล่น ROV หรือว่า ROV ตอนนี้ฮายามันโดน nerf ไปแล้ว โอเคตอนนี้เพื่อนบอกว่าให้ฝากดูป่าเดี๋ยวเราจะ skill ลากล็อบแดงออกมา กันฝั่งตรงข้ามมาเวทนะครับผม โอเคแล้วเราก็เข้าเลน โอเคเอมิลี่เขา ตีบูนะเขาจะไปจบบนนะครับ ทีไปทีไป โอเคได้อยู่ เฮ้ยโดนเล้าเพื่อนนะ แต่ว่าเหมือนฝั่งเราจะเสียเปรียบหรือเปล่า โอเคสวยครับผมอย่างนี้เราเปิดมังกรได้ หรือเปล่าโอ้โหวาวขาดมา อืมลำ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  ว้า เกือบสวยครับแต่ damage เราไม่พอนะ บอกเพื่อนว่า Purify ยังไม่มีนะครับตรงนี้ มีความแดงด้วย นี่นะ เล่นฮายานะพยายามปา skill หนึ่งให้โดนนะไม่ต้องไปตีปกติมากก็ได้นะถ้ามันไม่จำเป็นนะครับ ระยะโจมตีเขาค่อนข้างสั้นนะถ้าเทียบกับ เอ ดี ตัวอื่นนะ อย่างตอนเนี้ยตอนเนี้ยระยะยอนไกลกว่าเราเยอะ อุ๊ย ลำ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 อุ้ยสวยอยู่ สวยจ้าครับผมจังหวะแคร็กดูดเมื่อกี้ แจ้งเพื่อนนะเวลาเพื่อนจะเปิดเขาจะได้รู้ว่าเรามี skill เล่นไหม เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขามีตัวขัดเราอยู่นะแม้แต่ยอนเองยังขัดเราได้เลยนะถ้าเราเข้าไปลำเขาดีดเราออกได้นะ อ่าเราโถมป้อมได้นะ โอ้เขาไปจัดกันตรงนั้นแล้วสิ โอเคพลาดแล้วครับ โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ช็อตตรงนี้เราไม่ต้องลำก็ได้นะ หาจังหวะลำไม่ได้ไม่มีเพื่อนทำจังหวะให้นะครับ มีโอกาสที่จะถูกขัดสูงอะ มันจังหวะนั้นอะคือเราได้เปรียบอยู่แล้วอะ ผมไม่ค่อยอยากใช้ Purify เท่าไหร่นะเก็บไว้ใช้ไฟต่อไปดีกว่า ลำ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 คิวคิว สวยจัดครับ ที่ผมกด Purify เมื่อกี้เพราะว่ากันอลิสนะมันขัดได้ครับแล้วก็ skill สองยอน ค่อนข้างอันตราย โอเคพอก่อน ตอนนี้เราก็รอแค่แก๊กดึงให้โดน จับเลยสวย สวยครับ สวยครับ แก๊กกินคนเดียวไปเล่นกับแก๊กครับ ฝั่งตรงข้ามอ่ะเขาไม่ค่อยเก็บ skill ไว้ขัดผมเลยนะผมเลยแบบได้ลำบ่อยมากเลยอ่ะ ซึ่งดีแล้วครับ เออ เอ้ยปิดหลังนี้เลยเหรอเพื่อน โดนขัด สวยครับ โอ้ยเมลี่ก็ขัดเราได้ดีอยู่เหมือนกันนะ โอเคป่าเลือกเปิดมังกรเราไปมังกรครับ โอเคเราแค่นั้นก็พอโอ้โหดูด ดูด dark เลยเหรอเกินไป อ่าแล้วเราได้ไง อืมลำครับจังหวะนี้ เต็มข้อเต็มแข้งครับผมอืมตายไหมเนี่ยโอ้ โอ้ นึกว่าจะตายครับก็เลยปล่อย dark ไปเลย กำลังไป แตกแล้วเนี่ย จบไปเลยพวก จบเลย โอเคชนะครับผมแหมไม่มีอะไรอยู่ในซีนเลยนะ โอเค ก็สิบเอ็ดดาวแล้วสำหรับ ROV นะครับผมก็ ไม่รู้ว่าซีซั่นนี้จะไปได้เยอะแค่ไหนนะก็เดี๋ยวจะพยายามเพิ่มคอนเทนต์ ROV ลงมาเรื่อยๆนะ ก็ถ้าใครอยากเห็นผมเล่นตัวไหนก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะแต่ว่าไม่เอาฟอร์เรนนะ ผมเล่นฟอร์เรนไม่เป็นนะครับผมอันนี้แจ้งไว้ตรงนี้เลยนะฮะ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมตอนนี้ผมทำ damage ไป สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะโอ้เยอะจัดๆนะครับจังหวะหลับอะไรก็สวยเยอะนะ โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับเพื่อผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นเพื่อนๆก็ต้องรอติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ